นู้นเราจะไปดูโซนไผ่บงหวาน นี่ต้นลำไยนะจ๊ะ ต้นลำไยนี่ต้นผักหวานนะคะ นี่โอ้ยนี่ต้นผักหวาน ต้นผักหวานนะคะ นี่นี่เริ่มโตละ นี่ผักกระโดน ผักกระโดน ผักกระโดนนี่มันมีแมงมากัดเหรอ หนอนหนอนมากัดยอด ว้ายผักข่า ชะอม ชะอมชะอม ชะอมจ้าธรรมชาติของสวนสวนบ้านๆเนาะ อันนี้ไผ่บงหวาน นะ นี่ไผ่บงหวานนะคะ โอ้ยไม่ได้เหยียบเลยรู้น่ะ ตามทุก ช็อตเลย อืม นี่ไผ่บงหวานของเรานะคะ มีหน่อแล้วเห็นไหมคะ นี่ กำลังออกว้าย ออกเยอะเลยเนี่ย ไผ่บงหวาน อันนู้นอันนู้นอันนู้นคุณชายเฮงเฮง มาละ อืมเต็กนอเยอะมาก เยอะมากจ้า เห็นไหมคะนี่ ก็มี คลิป ว้าวหน่อนี่หน่อใหญ่เลิศเลยเห็นไหมคะนี่ เนี่ยค่ะ ไผ่หวานไผ่หวานไผ่บงหวาน คุณชายเฮงเฮงครับคุณชายเฮงเฮง คุณชายเฮงเฮง ว้าว มีเยอะแยะเลยจ้าเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลย อ่าฝนลงมาแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันละ อืม อืม ไปละ ไปละ อ่า แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ